ผ่านมาเนี่ย เก้าพันเก้าร้อย ครั้ง โอ้ สินค้านี้ดีมาก
อา คำว่าดีมาจากอะไรครับ?
ดีมาก นี่ครับ Search Volume เนาะ เราจำไว้อย่างนี้เลยว่า Search Volume ที่เกิน หนึ่งหมื่น นะครับ หรือใกล้ หนึ่งหมื่น เนี่ย แสดงว่ามีความต้องการในตลาดสูงมาก
อืม
ๆ อ่าเขาเลย search หาเยอะ ดังนั้นถ้าสินค้าที่เป็นตระกูลพวกเนี้ยจะขายง่าย
คือ หนึ่งหมื่น
อ่า
เป็นเส้น หนึ่งหมื่น คือสรณะ หาให้เจอว่าคำนั้นมีถึง หมื่น หรือเปล่า ใช่ไหม?
ใช่ครับ ในตัวสินค้าตัวนั้นนะครับ
อืม อา
แต่ถ้าต่ำกว่าหมื่นมาเนี่ย ก็เขาเรียกว่าต่ำกว่าหมื่น ไม่ต่ำกว่าพัน หนึ่งพันเนี่ย อันนั้นน่ะเป็นตลาดกลางๆ ซึ่งกำลังจะอยู่ค่อนว่าจะไปแมสดีหรืออยู่กลางๆ ตลาดพวกนี้ก็โอเคอยู่ ยอดขายอาจจะอยู่ประมาณ สิบกว่าล้านต่อเดือนเนี่ยเป็นไปได้ ในกลุ่มพวกนี้ก็เป็นไปได้ สุดท้ายถ้าต่ำกว่าพันเนี่ย
อืม
ก็เป็นสินค้า ยูนิค นะครับ ยูนิคก็คือเฉพาะกลุ่มมากๆ